สวัสดีครับ พี่น้องทาสปลาครับ อ่าก่อนที่เราจะไป รับชม คลิปพ่อใหญ่ อ่าเรามาดูอันนี้กันก่อน พอดีมีหลายท่านถามว่าพี่ Galaxy Cop มีแค่นี้เหรอไหนพ่อใหญ่แบบได้ให้ลูกเยอะมีแค่นี้เหรอ ก็เฉพาะที่ผมเคยทำคลิปบอกก็เขียวนี่ก็ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแล้วฮะ ห้าสิบหกสิบนี่ถือว่าน้อยนะปกติต้องแปดสิบ แล้วก็จะมีวิ่งไป ไปแบบนั้นนะฮะหัวคอก แล้วก็เนี่ยพวกนี้ เป็นพวกหางคอก อืมมันติดใสแล้วก็ สีเข้ายังเข้าไม่เยอะ ก็เลยไม่ได้เปิดแบ่งมันไม่ค่อยสวยอะครับ อืมมันเป็นรุ่นแรกเนาะ นะฮะรุ่นแรกที่พ่อใหญ่ผ่ามุกทองมาเนี่ยฮะ เห็นไหมครับสีมันสีมันก็เข้าอยู่ฮะแต่มันยังไม่ยังไม่เข้าที่ มันยังใช้ไม่ได้สำหรับผมฮะ yellow ก็มี แต่เกล็ดเคลือบเงา metallic บางตัวก็เป็นมุกก็มีครับ แล้วก็อีกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไป ดำเครื่องแดงมีมุกนะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแบบนั้น แล้วก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไปขาวไม่ลอกอืม เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ หางตกก็มีอ่า ก็เลยคัดเฉพาะตัวที่มันโอเคดูดีใช้ได้ มาเปิดแบ่ง นี่ฮะ ลูกพ่อใหญ่ไม่ต้องกลัวครับให้ลูกเยอะฮะ นี่ไอตัวนี้ก็ตัวที่รัดกับลูกพ่อใหญ่ไปนี่ เอามาขน เดี๋ยวรัดมาอีกได้ นี่นะครับ ให้ดูว่าเนี่ยบางตัวก็ไม่ลอกอย่างเงี้ย ไม่ลอก แต่พวกนี้มันอย่าเพิ่งทิ้งนะฮะเพราะว่ามีเลือด copper สีมันจะเดินเข้าช้า บางตัวมันก็มาเข้าแบบแปดเดือน สีมาแบบมาเพื่อเวลาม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 ารัวเลยฮะมาแบบไหลยาวเลยฮะ อืม เนี่ยให้ดู ก็มีจำนวนอยู่ครับ แต่มันไม่สวย หรือถ้าสนใจยังไงก็ทักมาหลังไมค์ได้ครับ ไปเราไปชมคลิปกันดีกว่า สวัสดีครับพี่น้องทาสปลากัด ทุกท่าน ผมเต้ Bettafish Korat นะครับ วันนี้ อี พี นี้ ไม่มีอะไรมาก พอดีมีเพื่อนๆน้องๆทาสปลาสาวกปลากัดทั้งหลายนี่ ทักข้อความส่วนตัวมาหลายคนเหลือเกิน ทักมาว่าอะไรรู้ไหมครับ พี่พ่อใหญ่เป็นไงอะ <laughs> ก็เลยอ่ะอยากดูพ่อใหญ่ พามาดูพ่อใหญ่ครับ นี่ฮะพ่อใหญ่ อายุนี่ ปีเท่าไหร่แล้ววะ เกือบ ปีครึ่งนะฮะ ใหญ่จริงฮะเกือบสองนิ้วเลยนะฮะ ดูบ้านพ่อใหญ่ บ้านพ่อใหญ่แจ่มอยู่นะครับ เป็นกาแล็กซี่ สตาร์นะฮะ ดูนิ่งไม่นิ่งดูปีกว่าดูสีสีเนื้อสีเกล็ดดูเป็นไงเกล็ดไม่มีลามครับ กระโดงนี้พ่อใหญ่เลี้ยงลูก ชุดสุดท้ายนี่ติดเชื้อมากำลังรักษา ติดเชื้อรามานะกระโดงแหว่งนะ น่าสงสารพ่อใหญ่ มาให้น้องๆรู้จัก กับ คือทำไมถึงเรียกพ่อใหญ่ คือตัวเมีย ทุกสายต้องเจอพ่อใหญ่หมดนะครับพ่อใหญ่จัดการให้ก่อนเลย นี่มีเมียไม่ต่ำกว่าสิบตัวแล้วนะเนี่ยพ่อใหญ่ ของจริงครับพ่อใหญ่ ดูพ่อใหญ่ สุดยอด หล่อไหม พ่อใหญ่หล่อไหมฮะ ดู ทรงก็สวย เดี๋ยวนี้แก่แล้วอ้วนนะ ไม่ไม่ไม่ค่อยออกกำลังกายเลย ไม่ยอม fit body อ่ะ อันนี้จะเป็นพ่อใหญ่ตัวต่อไป อาจารย์ครับกำลังดูว่า ดูแล ลูกปลาดีขนาดไหน เพราะว่าพ่อใหญ่นี่ดูแลลูกดีมาก ดีแบบสุดๆโอ้ยต้นไม้บัง เดี๋ยวนะขออนุญาต ตั้งต้นไม้ก่อน นี่พ่อรอง นี่เป็น ลูกพี่ลูกน้องกับพ่อใหญ่ นะหน้าคล้ายกันเลย นะ แต่ยังไซส์สู้พ่อใหญ่ไม่ได้ นี่พ่อรองพ่อรอง พ่อรองพ่อรองจะออกเป็นแก๊กซี่โอสคูก็คือออกโบราณโบราณหน่อย ติดเห็นมือ ผมขออนุญาตกลับด้านโทรศัพท์นะ อ่ะ ต่อ พ่อรอง ไซส์นี่หนึ่งจุดเจ็ดแล้วมั้ง ใน แต่ดูพ่อใหญ่ พ่อใหญ่นี่เกือบสองนิ้ว นี่พ่อใหญ่ นี่ก็ต่อไป ลูกพ่อใหญ่ อ่าเอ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 าปัจจุบันกันดีกว่าล่าสุดล่าสุดนี่ฮะลูกพ่อใหญ่ Galaxy Copper อุ้ยอุ้ยโทรศัพท์จะตก ลูกพ่อใหญ่ตัวนี้ แม่เป็น มุกทอง คอกเดียวกับ Galaxy Cop มุกทองแหละครับแต่ตัวนี้ไม่ลอก ผมชอบมันสวยดีสีมันสวยฮะ อันนี้ชอบส่วนตัว มันถ้ามันฮิตก็ อาจจะทำต่อ ถ้าไม่ฮิตก็เลี้ยงไว้เงี้ยครับต่อสายเลือดไป คืออาจจะทำขายถ้าฮิต สีมันสวยดีอ่ะมันวิบวับวิบวับผมชอบนะ แล้วนี่ก็ ลูกพ่อใหญ่ ตัวเมียมันติ ลูกพ่อใหญ่ตัวเมียมันติเบียดเหลืองด้วย นี่ก็ลูกพ่อใหญ่ นี่ ตัวนี้เป็นคอกเดียวกับตัวแรกลูกพ่อใหญ่ตัวแรกนะ อืมมันออกมาแบบนี้เลยดำ คอกเดียวกับที่สอนคัดนั่นแหละครับที่มีเขียวมีแดงแดงเครื่องดำแล้วก็มีอย่างเงี้ยแล้วก็มีเป็นกาแล็กซี่คอปนี่ ลูกพ่อใหญ่ ทรงดีหมดอะมีมุกแน่จ้ะ กำลังตัวรุ่นนี้กำลังพัฒนาให้เป็นมุกทองอยู่นะ ก็คือดำเครื่องแดงมุกทอง นี่ กำลังพัฒนาอยู่นะครับ ย้ำเข้าไปแล้วหนึ่งรุ่นเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ทองไหม แต่ว่าถ้าเผื่อไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยว มันต้องได้ละ แต่ว่าต้องการมุกเยอะๆ เดี๋ยวจะเข้า Black Star อีกทีหนึ่ง เพื่อ Black Star Metallic ครับเพื่อให้มุกมัน ออกมาเยอะเกิดเกิดการมีมุกที่มากขึ้นอ่า แล้วขอเป็นสีทองมันจะได้ตัดกับสีเนื้อดำเนาะ แล้วก็ตัวต่อไป อันนี้หลานพ่อใหญ่ นี่หลานพ่อใหญ่เป็นไง สุดยอดไหมหลานพ่อใหญ่ Black Star Metallic จะเรียกสัตว์ก็ต้องหลานแหละ ก็คือ น้องชายพ่อใหญ่เป็น พ่อ พ่อของ พ่อของพ่อไอ้นี่เออ พ่อของพ่อไอ้นี่ใช่พ่อของพ่อเลยฮะน้องชายพ่อใหญ่ เหลนเด็กเนาะสักเป็นเหลน ตัวต่อไป อ่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ Black Cop ไม่ใช่ลูกพ่อใหญ่ Black Cop อ่ะตัวนี้ลูกพ่อใหญ่ เดี๋ยว เจอแล้ว นี่ สองตัวนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะผมบอกแล้วพ่อใหญ่นี่ เมียเยอะ นี่สองตัวนี้ ลูกพ่อใหญ่ เป็นไง นี่ก็ลูกพ่อใหญ่ นี่ก็ลูกพ่อใหญ่ ตัวเมียคนละตัวแม่คนละคน เหมือนทำลายบีดแหละครับพ่อใหญ่ผมอะเป็นตัวแจกเลือดแล้วก็เป็นลายบีด นี่จะเป็นนิโมซี่ นี่จะเป็น Galaxy Red Steel Blue โอ้ยขอโทษนะแป๊บนึงขยับเก้าอี้ไม่ได้ วันนี้ก็ว่างๆนานๆจะว่างทีทำคลิปอะไรดีเนาะคิดคอนเทนต์ไม่ออกอ่ะพาดูรูปพ่อใหญ่เลยแล้วกัน นี่ ลองดูปลาบ้างครับ อย่าไปสาระมากซื้อขายมาก วันนี้มา ถ่ายปลาให้ชมเล่นๆ พอหนุกหนาน แก้เครียดครับนี่ นี่ อ่ะอ่ะ ต่อ นี่ก็ลูกพ่อใหญ่ โอ้โห ลูกพ่อใหญ่หมดฮะ พ่อใหญ่ของจริงครับ นี่ถ้าไม่แก่ปีกว่านะ ใจพ่อใหญ่สวิงกิ้งนะ ตัวเมียสองพ่อใหญ่ตัวเดียวเงี้ย นี่ก็ลูกพ่อใหญ่เห็นไหมดูสีสัน บ่งบอกได้เลยฮะว่าเป็นพ่อใหญ่ ไฟกระพริบ ลูกพ่อใหญ่ หมดหาดูว่ามีลูกพ่อใหญ่ไหม ไม่มี อ๋อนี่ลูกพ่อใหญ่ อยู่ใกล้ๆนี่เอง นี่รุ่นล่าสุด Galaxy Orange ทำไมถึงได้ Orange เอาตัวเมียสีส้มเหรอ ไม่ใช่ครับ ก็ย้ำเลือดนี่นะครับในคอกเดียวกันแดงจน ดอยไปส้มเลย เป็น Galaxy Orange เลยไม่มีเลือดนีโม่นะ เป็น Orange Star นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู ใครสนใจชุดนี้เดี๋ยวรอนะฮะ เด็กกำลังโตฮะ นี่ฮะ นี่ไม่ใช่นีโม่นะครับ เป็น Orange Star Orange Galaxy นะฮะ ยังไง คือผมก็เอาแดงเขาแดงไปเรื่อยนะครับ พอเอฟมันลึกปุ๊บแดงมันก็ด้อยมันก็หลุดสีส้มสีเหลืองมาเป็นเรื่องปกติ ลูกพ่อใหญ่เป็นไงฮะ เยอะไหม อ่ะมาดูเมียพ่อใหญ่ มีเมียด้วย ว่าตัวไหนเป็นเมียพ่อใหญ่บ้าง เริ่มจาก อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวผมหาก่อนนะเมียพ่อใหญ่ Black Star ไม่ใช่ Yellow ไม่ใช่ ฟุบ อ่า นี่ก็โดนพ่อใหญ่มาแล้วหนึ่งดอกสมัยเด็ก นี่มุกทอง อ่า นี่แหละครับที่แม่พวกนั้นแม่ โดนสมัยเด็กมาแล้ว โดนแต่ตัวเล็กๆเลยแต่ยังไม่ลอกเลย รุ่นแม่มันก็โดนพ่อใหญ่เหมือนกัน เพราะพ่อใหญ่ผมโหด นี่ก็ลูกพ่อใหญ่ที่แท้ทรู นี่ อันนี้เดินทางสายพ่อใหญ่เลยอันนี้ ไป เอานี่ลูกใครเนี่ยตัวเมียไปไหน ตัวเมียไม่อยู่ สงสัยลงรัก ลืมเก็บ อ่า อันนี้ หลานพ่อใหญ่ ไม่ได้เอ้ก็เป็นเมียด้วยนี่หว่าคอกล่าสุดอ่ะตัวนี้เมียพ่อใหญ่คอกล่าสุดนี่ เป็นทั้งหลานและเมียเออ เห็นไหมเอาหลานมาทำเมียสุดยอดไหมพ่อใหญ่ นี่ Black Star Black Star ไม่ใช่ อ่ะอันนี้ก็เมียพ่อใหญ่นอนอยู่นั่น ตอนแรกหางตกนะครับ เจอพ่อใหญ่ไล่ปั้ม ขึ้นมา หายหางตกเลย อ่า เมียพ่อใหญ่ โอ้โหอันนี้ไม่ต้องพูดถึง อันนี้ลูกพ่อใหญ่ ไม่ใช่เมีย อันนี้อันนี้ยังไม่ได้กัน ยังไม่ได้กันแท็กซี่ Red Star ไม่ได้กันยังไม่ได้กัน อันนี้ก็ ยังไม่ได้กัน เฮ้ย ดูหน่อย ส้มกาแล็กซี่อ่านี่ galaxynemo เมียพ่อใหญ่เอ้ เอ้ไม่ใช่เมียพ่อใหญ่ลูกพ่อใหญ่เออ เมียไม่ ไม่มีเมียมีแต่ลูกแล้วเออเออนี่ฮะ สับสนสับสนขอโทษที พาไปดู ครอบครัวพ่อใหญ่ ก็ นี่นะครับครอบครัวพ่อใหญ่ ลูกหลานมากมาย แต่นำเหนือตัวนี้ ตัวนี้ผมเอาไปเข้ากับ อืม Nemo Cop แล้วนะ รอดูจะเป็นยังไง เข้า Nemo Cop อืม ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พามาชมปลาที่บ้าน ก่อนจะหมด แต่คู่เนี่ยที่เด็ดเลย blue black red red กับ red กับ blue เออ red แดงกับน้ำเงิน สวยมาก ก็เดี๋ยวรอดูรุ่นลูกก่อนถ้ารุ่นลูกมันเปอร์เซ็นต์มาเหมือนพ่อแล้ว มุกเดินก็ จะเริ่มเปิดแบ่ง คือมีจำนวนนะฮะมีเลือดเป็นจำนวน อืมคือ ผม เวลาผมบีดปลาหรือไล่ปลาผมจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ผมคือผมมั่วครับเรื่องเรื่องแต่ผมก็กูพักรักจำแล้วก็ อาศัยศึกษาเอา เดี๋ยวกำลังเรียบเรียงว่า ว่าที่ผมอะเริ่มทำปลาเริ่มศึกษาเริ่มไล่เลือดปลา ทำยังไงเริ่มยังไง แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย แบบ คือแบบ ไม่มี หลักสูตรอ่ะอืมแต่ว่า ไปในแนวทางที่มันควรจะเป็น อืม ก็คือ คือไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางครับ อืม แต่ใช้วิธีการทดลอง ทดลองทดลองไล่มาเรื่อยๆทดลองไล่มาเรื่อยๆ ก็ยิ่งเข้าใจขึ้นเรื่อยๆครับอืม ถ้าใครอยาก เรียนรู้หรืออยาก ฟัง ประสบการณ์ที่ การบีดปลาหรือการทำปลาเทคนิคว่าผมทำยังไงไล่ยังไงอะไรเงี้ย ให้ได้แบบนี้ให้ได้ยังไงให้เป็นแบบนี้เนี่ย ก็ลองทักทักบทกันมาคอมเมนต์มาได้ฮะว่า เออเอาพี่อยากรู้อยากรู้ อยากลองทำแบบพี่ดูอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะทำให้ สักคลิปหนึ่งอาจจะยาวหน่อย สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากอย่าลืมนะครับ กด Subscribe กด like กด Share เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ อยู่ได้สักสามปีนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ